วันนี้ได้เท่านี้ ผักกูดซื้อมา100กำลังงามผักกูด ซื้อใน TikTok เสียงนกร้องค่ะ1 วันได้1 เดิน1 วันได้1 เดิน โอ้ ตอนแรกยายพิมพ์คิดว่าเป็นทั่วข้อก่อนเนี่ย พอออกดอกมามันเป็นสีม่วง มันเป็นสีม่วง เป็นหมามุ้ยบ่ นะ ไม่แน่ใจหมามุ้ยบ่เนาะ เลยตัดทิ้ม แต่ว่ามันพวงออกมาขาวๆมันเป็นคล้ายๆกับขั้วข้อเนาะเพราะพิมพ์เอาขั้วข้อมาบ้านไว้แล้วหมามุ้ยมาแต่ไหน จ้า แล้วดอกงามไม่เดือฟะ เพิ่งก็ไผ่เพิ่งก็มีจะตัดต้นนั่นแล้ว หายเบิ่งทั่วแป๊บ มะม่วงกำปั้น นั่นน่ะ เรื่องยอดกระถินวะที่ไหนเอาไดล่ะ มันผสมปนเปกันเป็นทั่วแป๊บ นี่สระปลา หญ้าส่วนนี้อ้อจริงๆเห็นบ่อปลาเนี่ย สระปลา นี่คาเหลืองนี่มันมีดอกอ่ะ ไม่เห็นคาเหลือง ทั่วแป๊บ แนมบ่เห็นฟังเนี่ย ได้เท่านี้เนี่ย ยองเอ้ย1 วันได้1 เดิน เอาละเกี้ยงตา เพราะว่าซิวกำลังงามพิมพ์มาพูดไว้คราวนึง เจอน้ำค้างเขาก็แตกขึ้นมา เพราะตอนนี้มันไม่มีฝนแล้ว นกมันอย่างหอ อยู่ไหนอะ4 โมงเย็นแล้ว กลับบ้านดีกว่า ต้นอย่างไม่รู้ ไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่ก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน นะอีก เป็นต้นไม้ป่า เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน กลับบ้านแล้ว เก็บสัมภาระ อีกวันน่าจะมาเอาช่วงนี้ เฮ็ดไปทีละน้อยเดี๋ยวก็แล้วหรอก อันนี้ต้นอย่างไม่รู้เนี่ย โมเมนกระถิน โมเมนกระถินนะ คล้ายต้น สีลำต้นคล้ายๆกับต้น ก้ามปู เผ่าพันธุ์ของ ก้ามปู